ไฮโรสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะฮะ จากความเดิม part ที่แล้วเราไปปักถ้ำให้ถ้ำสว่าง แล้วก็เหมือนไปเปิด map เนาะ ก่อนอื่นขอนอนก่อนนะ มืดแล้ว เป้าหมายของเราก็คือ เป้าหมายในวันนี้ก็คือการไปฟาร์มเหล็ก ไปขุดเหล็ก ใช่ ไปขุดเหล็กแล้วก็เปิด map ในถ้ำเพิ่มเติม แล้วก็เพื่อที่จะมาอัพอุปกรณ์เนาะ ในการลงมาข้างล่างทุกครั้งก็ต้องตั้งโล่ไว้ก่อนฮะ หลอนมอนไม่ว่าจะมืดหรือสว่างก็ตาม เดี๋ยวจะลงมาขุดเหล็กกองนี้ เอื้อ ต้องทำทางเดินดีๆด้วยฮะเนี่ย ไอทางลงตรงนี้มันเป็นหลุมอะเวลาลงมาแล้วมันเจ็บ เดี๋ยวขุดเหล็กก่อน เดี๋ยวเดินไปอีกฝั่งนึงด้วย ฝั่งนู้นน่ะเหล็กเยอะ แต่ตอนเดินไปฝั่งนู้นก็ต้องระวังหน่อย มีตัวอะไรไหมครับ ไม่มี เดี๋ยวนะ ไอแดงอะไรตกลงมาวะ เดี๋ยว สเกลเหรอ ลงมาจากไหนวะ ลงจากข้างบน ไม่เห็นนะ เดี๋ยวขุดเหล็กก่อนนะ อย่าเพิ่งมานะ เย้ย เผลอทุบท็อตทิ้ง เดี๋ยวปักท็อตใหม่ก่อน มืด เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมแกต้องเดินมาแถวนี้ด้วย เปิดก่อนได้เปรียบ โอเค เซฟ ขุดต่อ อ่ะหมดละ ไปต่อ ปักท้อไปเถอะ เดี๋ยวมันเกิด มันคงไม่เกิดในนี้เราแต่ปักไว้ก่อน มันมืด เดี๋ยวในอนาคตจะมาทุบไอ้ก้อน ไอ้อะไรนะ ไอ้หินตรงนี้ออก ขวางทาง เดี๋ยวจะทำให้มันโล่งๆเลยทำเนี่ย เปิดโล่งให้หมด ไอ้ตรงที่มันเป็นจุดอับสายตาเนี่ย เอาออกให้หมด ตรงนั้นมีเลสโตน เดี๋ยว ไว้ค่อย อัพฟอร์จูนแล้วค่อยลงมาขุด ไม่กี้ตกใจค้างคาว ค้างคาวบินผ่าน คิดว่ามอน รู้สึกว่าฝั่งนู้นจะมีนะ เดี๋ยวนะ เราเอาบล็อกดินมาหรือเปล่านะ เอามาอยู่ ทำทางตรงนี้ไปเลยแล้วกัน เสียววัดเสียว ออกกว้างๆหน่อย เดี๋ยวร่วง แปะเลย แปะไปเลย แล้วก็ปักทอสด้วย ตรงนี้มืด มีอะไรไหมครับ อ๋อ ตรงนี้มันเชื่อมกันเหรอ เดี๋ยวต้องมาขุดออกแหละ รอทำที่ขุดดีๆก่อน แล้วค่อยมาขุดออก น่าจะไม่ผิดรูนี้มีเหล็กใช่ไหม เดี๋ยวนะ แล้วก็ตรงไปมันก็จะเป็นทางแยกเนาะ หวังว่าจะไม่มีมอนนะ เราไม่ชอบมอน ไม่เอามอนนะ นี่ไงเหล็ก ปักทอดกัน ช่วง ไม่มีมอนนะ ไม่มีเสียงมอน โอเค เซฟ ขุดได้ โอเค ขุดหมดละ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเป็นจุดลุ้นระทึกนี่นะ ไปทางไหนก่อนดี เดี๋ยวปิดทางนู้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน ทางที่มีสเกเลตัน อุดทางไว้ด้วยดินก่อน เหลือ4ก้อนพอดี อุดไว้ก่อน เดี๋ยวลงไปข้างล่างให้เรียบร้อยก่อน ไม่มีเหล็กอยู่เนี่ย ปักไฟด้วย มีลาพิษด้วย นั่นแหละ รอฟอร์จูนอย่างเดียว มีอะไรไหมเนี่ย ตายละ โถ แค่นี้เอง เศร้าเลยเรา เดี๋ยวมาขุดเหล็กตรงนี้ มีแค่นี้เองอะ น้อยจัง กาเวล เดี๋ยวค่อยขุดทีหลังก็ได้มั้ง ไปฝั่งนู้นก่อน แถมไฟให้ด้วย ข้างล่างเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวตรงนี้ก่อน ตรงนี้มืด มันคืออะไรอะ มีเหล็กอยู่ ตรงนี้มันเหมือนเป็นถุงอะไรสักอย่าง ก้อนเดียวด้วย อะไรวะนี่ โอเค ได้เวลาลุ้นระทึก ตรงนี้มีเหล็กกับทอง บนหัวมีเหล็ก เดี๋ยวอุดตรงนี้ก่อน ต้องรีบอุด มีเสียง ไม่น่าไว้ใจ ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเติมเอาทอสย้ายกัน โอ้ โอ้ ว้าว ถ้ำใหญ่ มันจะลึกไปไหนเนี่ยที่นี่ เดี๋ยวไว้ก่อน ไว้ก่อน ปิดก่อน ปิดก่อน เราต้องไม่ลืมเป้าหมายของตัวเองที่ว่าเราจะมาฟาร์มเหล็ก ตอนนี้มีเหล็กอยู่ 31 ก้อน เราต้องการมาขุดเหล็ก เรายังไม่อยากบวก ขุดเหล็กก่อน ขุดเหล็กได้ตามที่ต้องการแล้วเดี๋ยวค่อยไป ตะลุย เราอาจจะไปตะลุยหลังไมค์ก็ได้นะ ไม่ก็ อาจจะอัดคลิปแต่อัดคลิปแบบไม่พูดอะ อัดคลิปเสียงอย่างเดียว แบบลองเพลย์แบบคราวที่แล้ว อัดคลิปสำรวจอะไรเงี้ย เพราะว่า มันน่าจะน่าเบื่อ ตรงนี้ก็ไปได้แฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขุดไอ้ที่บล็อกทางไว้ก่อน เผื่อมีมอนจะได้โกยได้ง่ายๆ อยากได้นั่นด้วยนะ อะไรนะ ซิลทัสเหรอ ใช่ปะ ที่มันเอาไว้ขุดบล็อกแล้วมันก็จะออกมาอย่างนั้นเลยอะ ลึกจัด สุดยัง อู้เหล็ก เดี๋ยวนะ โอ้โห ถ้ำใหญ่อีกแล้ว ทำไมมีแต่ถ้ำ อะ ไม่นะ มันร่วงลงไปแล้ว เหล็กของเรา ไม่เก็บหรอก ลาก่อย เหล็กก้อนนั้นนะ ไว้ทีหลัง เศร้าใจเลย ทำไมมันต้องมีหลุมตรงนั้นด้วย อ้าว pickaxe แตก เดี๋ยวใช้ pickaxe diamond ไปก่อนแล้วกัน ขุดเหล็กก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอาทองตัวนั้นไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวทำ power rail ด้วย ต้องใช้ทองใช่ไหม power rail ในอนาคตเรากะว่าเราจะทำที่แลกของดีๆอ่ะ แบบ farm villager แล้วก็แบ่งบล็อกไปเลย แบ่งอาชีพเป็นบล็อกๆอ่ะ ไม่ต้องมากองกันอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ย เดี๋ยวไอ้ตัวที่จะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านก็จะไปทำหมู่บ้านให้มันดีๆ แล้วก็ ปล่อยพวกนั้นเป็นอิสระ จะได้แบบว่า ไม่แบบลกๆอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าต้องห่างจากหมู่บ้าน 150 บล็อกขึ้นไปเนาะถึงจะทำฟาร์ม NPC ได้ เดี๋ยวรอบนี้ไปฝั่งที่มีน้ำแล้วกัน ปักทอสไปในตัวแล้วก็ ไปดูสิฝั่งนู้นมีอะไร มืดๆนะ มันแบบว่า ดูน่ากลัวฝั่งนั้น คาดว่านะ คาดว่ามอนน่าจะเยอะ เดี๋ยวค่อยๆกระดึบไปกันตก โอเค เอ้ย เหมือนเห็นมอนนะ เฮ้ นั่นมอนใช่ไหม เอาปักแล้วกัน ขอความสว่าง เอ้ยไอเขียวนี่นะ creeper แล้วก็ซ้ายมือมีเหล็ก ทำยังไงดี เราอยากได้เหล็ก แต่เราไม่อยากได้ creeper เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือตรงนี้มันมืดอะมองไม่ค่อยชัด ไปไหนละ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีทางขึ้น เดี๋ยวลองขึ้นไปดูดิ มืดมาก พอจะมีความคิดดีๆอยู่นะ แต่ไม่ได้เอามาด้วย ลาวาเอาลาวาราดไปเลย เป็นทั้งไฟแล้วก็ฆ่ามอน เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนก่อน แต่ว่าข้างบนจะไม่มีมอนนะ ข้างหลังเซฟ โอเค เดี๋ยวโดนตุ๋ยหลังไม่เอานะ ตรงนี้ยังไม่เคยสำรวจด้วยประเด็น โอเค ไหนดูสิ มันมีอะไร โอ้ เดี๋ยวนะ นี่มันถ้ำใหญ่นี่หว่า เดี๋ยว โคตรจะเยอะ creeper กี่ตัววะนั่นน่ะ แมงมุมด้วย ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย คือแบบ ยิงเลยดีไหม สโลแกนเปิดก่อนได้เปรียบเนี่ย ต้องใช้ละ คือแบบ ยั้วเยี้ยมาก อีเขียว ไม่โดนด้วย ไม่ใช่เป้านิ่งอะ มันเดินอะ ยังไงอะ เราไม่ช่ำด้วยสิยิงธนูเนี่ย มันต้องยิงสูงๆเหรอ มันย้อยนี่ ใช่ไหมมันย้อยปะ มันย้อย มันย้อย ทางนี้ไว้ส่องมอนแล้วกัน จะลงทางนู้นก่อน ว้าย ตรงนี้มันมืดอะ เดี๋ยวนะ คือไอหินอันเนี้ย คือหินดิฟสเลตใช่ไหม หินอันเนี้ยมันสีดำอะ มันมืดนะ คือแบบ ไฟดวงเดียวเอาไม่อยู่เว้ย ต้องการให้มันสว่างสว่าง มันมองยาก ขนาดปรับแสงโทรศัพท์ให้มันมีครึ่งหนึ่งแล้วนะ โอ้ น้ำตรงนี้ช่วยชีวิตเราไว้นะนะ มอนมันขึ้นมาไม่ได้ ไม่มีใช่ไหม มอนนะ ไม่เอามอนนะ ไอ้เขียวตัวนั้นก็ไม่เอานะ เฮ้ยไหลไหล เกือบไปแล้ว เดี๋ยวพี่เขียว พี่เขียว เดี๋ยว ติดน้ำใช่ไหมติดน้ำ โอเค โอเค ธนูมี22ดอก ป่ง เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งเดินมา อย่าเพิ่งเดินมา เดี๋ยว เหมือนตรงนั้นมันขึ้นได้ปะเอ้ย ชี้หายละ ขึ้นได้ ขึ้นได้ เดี๋ยวต้องไปอุดไว้ โดนไหมเนี่ย ไม่โดนด้วย มันติดหิน เดี๋ยวนะ สูงสูง เฮ้ย เดี๋ยว อู้ เกือบไปแล้ว ไปอุดรูด่วนเลย ช่องเนี้ย ไอ้รูเนี่ย อุด เดี๋ยว มอนมีอีกไหม เฮ้ย มาอยู่ เก็บธนู เดี๋ยว ไม่เอา creeper ดิ creeper มันเป็นอะไรที่แบบว่า ไปไหนวะ หลอนหมดแล้วเนี่ย ผมไม่ชอบ creeper เดี๋ยวเตรียมบล็อกก่อน โอเค วิ่งไปแล้วก็อุด อุด อุดดิ เออ โอเค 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 แล้วก็ถอย โอเค กระโดดดอยดอยอยู่ ต้องใช้สมาธิหน่อย <laughs> ไอ้เงียบๆนี่คือเล็งอยู่นะ ไปไหนแล้วอ่ะ อย่าให้ลงง้างดิ เดี๋ยว มันปลดลูกธนูยังไงวะเนี่ย ไม่ง้างอ่ะ มันต้องปล่อยอย่างเดียวนะเว้ย เดี๋ยว ตายปะนั่นน่ะ หรือว่าตัวใหม่วะ เหมือนจะเป็นตัวใหม่ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับก่อนแล้วกัน ตรงนี้ว่าค่อยมาสำรวจทีหลัง โอเค เดี๋ยวกลับก่อน เดี๋ยวนะ โอเค ผลประกอบการวันนี้ก็คือ 1 สแต็กกับอีก1เม็ด ถือว่าได้เยอะ เราไปดูวิธีทำทั่งมาละ ทั่งเนี่ยใช้ก้อนเหล็ก 4 ก้อน เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย เหล็กอัดก้อนเนี่ย 3 อัน แล้วก็เหล็กที่เผาแล้วเนี่ย อินกอตเนี่ย เท่าไหร่นะ 4 อัน เดี๋ยวรอเผาเหล็กให้เสร็จก่อน เมื่อไหร่มันจะเสร็จวะเนี่ย เตาไฟแดงก็ช้าช้า เตาเผาเหล็กแล้วก็อยู่ข้างบนนะ ไม่ได้เอาลงมา จริงๆ น่าจะเอาขึ้นไปทำข้างบนนะ โอเค แต่ครับ ทำ เอ๊ะ อีก2ก้อนเหรอ ว้าย ไม่พอ ไอ้ก้อนเหล็กเนี่ย ไอออนบล็อกเนี่ย ใช้เยอะมากมาก ใช้ตั้ง9ก้อนเลย โอเค ไอออนบล็อกได้1บล็อก ทีนี้ทั่งใช้เท่าไหร่นะ 4 อัน โอเค อินกอตใช้4อัน รอต่อไป โอเค เราได้เหล็กมา 24 ก้อน อินกอตนะ เดี๋ยวขึ้นไปส่งหินก่อน เอาหินไปเผา แล้วก็ไปวางทั่ง เสร็จแล้วก็ไปหมู่บ้าน ไปเอาหนังสือ Enchant มา เดี๋ยวกระดาษ มาแลก emerald ก่อน เดี๋ยวนะ ตัวนี้แลกได้ยัง อ๋อ ตัวนี้ เขาไม่ให้แลกแล้ว แลกนายแล้วกัน เนี่ย คนที่มี Efficiency 4 เนี่ย 1 เม็ดนะเพื่อน ตอนนี้มีอยู่5ก้อน โอเค ของเต็มตัวเลยลกลก เดี๋ยวบอกอาชีพวางก่อน ไหนดูสิ ในรับแรกเลย โอ้ กิ่งไม้ โอเคเลย ได้ เรามีเยอะ แล้วก็ เอเมอรัลด์ แลกธนูได้ 16 อันเนาะ ได้เลยจัดไป แลก emerald มาได้ตั้ง15ก้อนไหน เยอะดีฮะ โอเค แล้วก็ ในที่สุดก็ได้เวลา pickaxe diamond ของเราบวก Efficiency 4 เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อกัน ชื่อในใจก็คือ มีอยู่แล้ว pickaxe อันแรกของเราเราจะตั้งชื่อว่า เซล เดี๋ยวเปลี่ยนแป้นก่อน ทำไม แป้นภาษาไทยเดี๋ยว ทำไมมันแป้นไม่ขึ้นวะ เดี๋ยว ให้ตายสิ เซล C ใหญ่ไง C ตัว Z ใหญ่ไง เซลจาก เซรูโดริส เซรูโดริส ใช่แล้ว ตัวละครที่เราชอบมากๆ ได้มาแล้ว เว้ย ส่วนดาบก็จะชื่อว่าเมลิโอดัส <laughs> คนรู้จักก็จะรู้ คนไม่รู้จักก็ ไม่รู้จักต่อไป โอเค โอ้ ขุดไว้สมเป็น Efficiency 4 แต่แบบว่าคลิกนานไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเป็นพุนหมด โอเค ขอเอาเป็นว่าขอปิดคลิปตรงนี้นะคะ เนื่องจากเราได้เซโรโดลิสมาแล้ว บ๊ายบายค่ะ